นาทีลงทุน สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เราพัฒนาตลาดทุนเพื่อทุกคน
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
บริษัทหลักทรัพย์ เจ พี มอร์แกน ผู้ออก ดี ดับเบิลยู เบอร์ สี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนาทีลงทุนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและคุณธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์ค่ะ ตอนนี้แหมถ้าเกิดว่าดูภาพรวมของตลาดนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของดาวโจนส์ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นในฝั่งของเอเชีย
อืม
ต่างก็ลบนะคะ ที่ลบเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาก็ยังกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะถดถอย เพราะว่าที่ดูว่าเอ๊ะทำไมถึงถดถอยแบบนี้ เพราะดูจากข้อมูลของฝั่งสหรัฐที่เป็นตัวเลขที่ออกมา
ค่ะ
ดูตัวเลขต่างๆที่ออกมาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดแรงงาน คราวนี้ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าตลาดหุ้นไทยในบ้านเรา
อืม
วันนี้จะเป็นอย่างไร คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะ
เมื่อวานลงหนัก ค่ะ
ช่องทางหลักที่รับชม MCOT เอช ดี หมายเลข สามสิบ อีกช่องทางหนึ่งเข้าไปในเพจของสำนักข่าวไทยที่เรามีการไลฟ์ควบคู่อยู่ณขณะนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะส่วนถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากติดตามข้อมูลข่าวสารเติมเต็มความรู้ แหล่งข้อมูลข่าวสารการลงทุนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตเทรด ดอท คอม หรือว่าที่ Facebook ก็ได้นะคะ Set Trade Club นั่นเองค่ะ
เริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ปรับลงมา สาม วันติดแล้วค่ะ ดาวโจนส์ เมื่อวานนี้ก็ลงไปอีก หนึ่งร้อยสิบ จุดเลยค่ะ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง ยี่สิบเจ็ด จุด NASDAQ นะคะ ตลาดหุ้นเทคโนโลยี สตาร์ทอัพทั้งหลายเนี่ยลงเกือบร้อยจุดค่ะ บริษัทจดทะเบียนทยอยประกาศผลประกอบการออกมาช่วงนี้น่าผิดหวังค่ะ แล้วนักลงทุนก็ยังจับตาการแสดงความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เพจเจ้าหน้าที่เฟด ตามปฏิทินเวลาเขาเนี่ยเขาจะ พูดอะไรก็ได้ แต่ว่าจะต้องงดเว้นการแสดงความเห็นเรื่องนโยบายการเงินในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ก่อนที่จะมีการจัดประชุมกำหนดนโยบายในวันที่ สอง ถึง สาม พฤษภาคมนี้นะคะ ล่าสุดก็คือเฟดสาขาคลีฟแลนด์ค่ะ ประเมินว่าเงินเฟ้อยังคงสูงเกินไป ดังนั้นเฟดก็ยังคงต้องเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ แล้วก็หนุนให้อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นดีดตัวขึ้นเหนือระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่มองว่าวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกำลังใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้วค่ะ ปลายเดือนแบบนี้ก็มีข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่น่าสนใจค่ะ เมื่อคืนนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรก เพิ่มขึ้น ห้าพัน รายสู่ระดับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน รายในสัปดาห์ที่แล้ว ก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาด ส่วนยอดขายบ้านมือสองลดลง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบรายปียอดขายบ้านนี้ดิ่งลงไปแล้ว ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผลก็เนื่องมาจากบ้านแพงไงเงินเฟ้อสูง
ค่ะ
คนก็ซื้อไม่ไหวนะคะ ก็เลยทำให้คนตัดสินใจชะลอการซื้อบ้านไปก่อนค่ะ
美联储去年以来的一系列行为
อืมตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐลบนะคะ
已经导。
ในฝั่งของยุโรปก็ลดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ลดต่อเนื่องเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ถ้าดูในฝั่งของดัชนีฟุตซี่ร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนค่ะคุณผู้ชม เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ สามจุดแปดสี่ จุดด้วยกันค่ะ ดัค ตลาดหุ้นเยอรมนี อันนี้ลดลงค่ะ เก้าสิบเก้าจุดสองสาม จุด แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ลดลงไปกว่า สิบ จุดด้วยกัน หุ้นหลายกลุ่มลดลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถยนต์ แล้วก็หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ขณะเดียวกันบรรดานักลงทุนยังคงวิตกกังวลนะคะว่าธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปหลังจากที่ผู้กำหนดนโยบายแสดงความเห็นสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายการเงิน และข้อมูลก็ยังคงบ่งชี้ถึงเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง ประธาน อี ซี บี คริสตินลาการ์ดค่ะบอกว่าเงินเฟ้อของยูโรโซนยังคงอยู่ในระดับที่สูงเกินไป และนโยบายการเงินของ อี ซี บี จะยังคงต้องปรับขึ้นต่อไปเพื่อทำให้เงินเฟ้อลดลงสู่เป้าหมายที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตลาดน้ำมันกันต่อลงหนักเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งตลาดฝั่งอเมริกาแล้วก็ฝั่งยุโรปนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ค่ะ ลงไป หนึ่งจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ก็คือคิดเป็น สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนมิถุนายนลง สอง เหรียญนะคะ หรือคิดเป็น สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เลยสัญญาณน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสเนี่ยปิดร่วงติดต่อกัน สอง วันแล้วค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งจะส่งผลต่อความต้องการใช้น้ำมันด้วย รวมทั้งสต็อกน้ำมันเบนซินของสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้นักลงทุนกังวลกันว่าเฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลานาน
Os preços continuam subindo nos Estados Unidos e as pressões inflacionárias são generalizadas no começo deste ano.
จะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐ เผชิญภาวะถดถอยนะคะ แล้วการใช้ น้ำมัน ก็จะลดลงอย่างที่บอก
A avaliação é do Federal Reserve, o Banco Central americano,
ขณะที่ รายงานสรุป ภาวะเศรษฐกิจทั้ง สิบสองเขต หรือว่าเบจ บุ๊กของเฟด
documento chamado Livro Bege, publicado nesta quarta-feira.
ระบุว่า เศรษฐกิจสหรัฐประสบภาวะ ชะงักงานในช่วงไม่กี่
As altas dos preços, no entanto, diminuem em várias regiões,
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เห็น การจ้างงานชะลอตัวลง
ressaltou a autoridade monetária em uma pesquisa realizada no fim de janeiro e durante todo o mês de fevereiro entre empresas do país.
ธนาคาร พาณิชย์เองก็เข้มงวด การปล่อยสิน เชื่อ แล้ว ตลาดก็ยังถูกกดดันจากตัวเลขของ อีไอ
As companhias, acrescenta o relatório,
เอ นะคะ ระบุว่าสต็อกน้ำมันเบนซินพุ่งขึ้นหนึ่งล้านสามแสนบาร์เรลในสัปดาห์ก่อน
esperam que a alta
สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงค่ะ
มาดูในฝั่งของทองคำกันหน่อยนะคะ ทองคำที่ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยนะคะ ก็ปิดบวกค่ะ
แน่นอนเลย
เพราะว่าดอลลาร์ที่อ่อนค่า
ค่ะ
สัญญาทองคำตลาดโคเมกค่ะ ส่งมอบในเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด เหรียญ หรือว่า ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปปิดที่กว่า สองพันสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ โดยสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็ได้ปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์อย่างที่บอกไป และจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย หลังจากที่เฟดนั้นเปิดเผยรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจทั้ง สิบ สอง เขตและบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐประสบภาวะชะงักงันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ โดยการจ้างงานก็ชะลอตัวลง ขณะที่ธนาคารพาณิชย์ก็เพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ คราวนี้เรามาดูราคาทองคำในบ้านเรากันหน่อยเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นไปบาทละ
ค่ะ
ห้าสิบ บาท
อืม
โดยราคาทองคำแท่งค่ะ ขายออกที่บาทละ สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนฝั่งของทองรูปพรรณขายออกที่บาทละ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาทด้วยกันนะคะ คุณธัญมัยถือครองทองคำอยู่ไหมคะ
ถืออยู่แต่ก็ซื้อตอนสูงๆอย่างนี้แหละค่ะเฮ้ยเมื่อวานขึ้นมาสองร้อยวันนี้ได้อีกห้าสิบคุณผู้ชมค่ะ
เออ ค่ะ นั่นสิ ค่ะ อะดูฝั่งของค่าเงินบาทเปิดเช้านี้ที่ระดับ สามสิบสี่บาทสามสิบสาม สตางค์ต่อดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากระดับปิดวันก่อนหน้าที่ระดับ สามสิบสี่บาทสามสิบเจ็ด สตางค์ นักค้าเงินประเมินแรงกดดันเงินบาทฝั่งอ่อนค่าเนี่ยยังคงมีอยู่ บรรยากาศตลาดการเงินยังอยู่ในภาวะปิดรับความเสี่ยง และก็มีโอกาสที่จะเห็นแรงขายสินทรัพย์ไทยจากนักลงทุนต่างชาติต่อเนื่องได้ แต่ก็ยังคงมองนะคะว่าการอ่อนค่าของเงินบาทอาจจะติดอยู่ในโซนแนวต้านแถวๆที่ สามสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ ก็เลยมองกรอบในวันนี้นะคะว่าน่าจะอยู่ในกรอบ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ บาทห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์ค่ะ
ร้อนแบบนี้นะคะเรื่องค่าไฟเนี่ยทำให้หลายคนหัวร้อนเลยนะมาดูกันว่าข่าวนี้จะทำให้อารมณ์เย็นลงหรือเปล่าลุ้นกันค่ะวันนี้ว่าจะลดค่าไฟงวดหน้าลงได้เจ็ดสตางค์ต่อหน่วยหรือไม่เพราะวันนี้นะคะจะมีการประชุมอนุกรรมการค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือว่า
ค่ะ
เอฟ ที ค่ะคุณคมกฤษตันตรวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.บอกว่าการประชุมวันนี้เนี่ยจะพิจารณาเรื่องการปรับลดค่าไฟฟ้า เอฟ ที ของงวดพฤษภาคมถึงสิงหาคมเดือนหน้าเลยนะคะตามที่กฟผ.เสนอขอรับภาระยืดหนี้การชำระค่าไฟแทนประชาชนไปก่อนจากสองปียืดเป็นสองปีสี่เดือนแล้วนั่นจะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยงวดที่สองของปีนี้ลดลงจาก สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์เหลือ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วยค่ะหากได้รับความเห็นชอบนะคะส่วนค่าไฟงวดนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่มกราถึงเมษายนนี้ค่าไฟฟ้าบ้านที่คุณผู้ชมเจอคือ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยนะคะแล้วก็ยังมีเงินช่วยเหลือจากรัฐลดพิเศษให้ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนแต่เชื่อว่าหลายบ้านทะลุเลขนี้ไปแล้วค่าไฟก็เลยห่ลายพันเลยนะคะส่วนงวดที่สองนะคะที่กำลังจะมาถึงก็กำลังพิจารณาว่าแล้วจะมี
ใช ค่ะ
ส่วนช่วยใดมาเพิ่มเติมหรือเปล่าแหมแต่ก็อยู่ในช่วงเลือกตั้ง
เรื่องของค่าไฟ ใช่เรื่องของค่าไฟเรื่องของพลังงานเนี่ยนะคะพรรคการเมืองต่างๆก็ออกนโยบายมาโหมโรงในเรื่องนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะรายการ MCOT เจาะลึกเลือกตั้ง หกหก เวทีประชันวิสัยทัศน์ครั้งที่หนึ่งพรรคการเมืองต่างๆห้าพรรคเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าแพงอย่างพรรคก้าวไกลคุณพิธาบอกว่าค่า Ft เนี่ยมันลดลงได้นะด้วยการลดมาจิ้นการตลาดที่สูงเกินไปแล้วก็ขอให้เปลี่ยนก๊าซที่ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าให้เป็นแก๊สจากอ่าวไทย ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะคุณจุติเนี่ยนะคะก็บอกว่าสามารถลดค่า Ft ได้ไม่ให้ขึ้นแล้วก็ขอเลื่อนหนี้ส่วนหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์อย่างคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็บอกว่าค่าไฟฐานอันนี้ยังสามารถปรับลดลงมาได้จาก สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์จากราคาก๊าซด้วยการอ้างอิงราคาผลิตในไทยซึ่งก็ต่ำกว่าส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะคุณหมอพรหมินทร์นะคะบอกว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่โครงสร้างราคาพื้นฐานและค่า Ft สามารถเจรจาและปรับลงมาได้หมดส่วนพรรคพลังประชารัฐคุณมิ่งขวัญบอกว่ามีสูตรการคำนวณที่จะช่วยลดต้นทุนค่าไฟฐานกับค่า Ft ที่สามารถปรับลดค่าไฟครัวเรือนลดไปเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ภาคอุตสาหกรรม
อือหือ
จะลดลงได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปดูรายละเอียด
สนุกไหมเมื่อ สนุกไหมเมื่อวานคุณนุ่น
สนุกสนุกอยู่ค่ะ
คุณนุ่น <laughs> มีเสียงหัวเราะเฮฮาเกิดขึ้นอ่าใครบอกดีเบตจะดุเดือด
ใช่ ค่ะ
เครียดกันอย่างเดียวนะคะ
มีคำถามที่แต่ละพรรคการเมืองเขาถามตอบกันเองด้วยใช่
เออ
อันนี้ก็จะเป็นสีสันนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเวทีดีเบตของช่องเก้าได้อีกครั้งวันที่สามพฤษภาคมค่ะ
ค่ะ อ่ะ ขยับไปดู sector ท่องเที่ยวกันต่อนะคะภาคท่องเที่ยวก็หลายฝ่ายพูดว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหลักหรือจะเป็นอุตสาหกรรมเดียวก็ไม่รู้นะที่จะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจปีนี้ไปฟัง
ค่ะ
Standard Chartered นะคะคาดการณ์ครึ่งปีหลังว่า จี ดี พี ไทยจะโตได้ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหนุนเนี่ยคาดว่ารัฐบาลใหม่จะเริ่มทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ออกมาตรการกระตุ้นการบริโภคอันนี้ส่งที่ชัดเจนเลยก็คือการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนนะคะที่จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นคาดการณ์นักท่องเที่ยวปีนี้ขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า ล้านคนจากที่ก่อนหน้านี้คาดไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านคนส่วนฝั่งของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยประเมินว่ากนง.จะปรับขึ้นอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมสิ้นเดือนหน้าแล้วดอกเบี้ยนโยบายน่าจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะคะไปในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ
อืมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูภาพรวมของตลาดทั้งฝั่งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบกันหน่อยเนี่ยนะคะว่ามีอะไรบ้างฝั่งของปัจจัยบวกมีอะไรบ้างคะคุณธัญมัยคะ
เรื่องค่าไฟแล้วกันนะคะเป็นข่าวดีวันนี้ลุ้นค่ะลดเจ็ดสตางค์ต่อหน่วยก็ถือว่าช่วยได้พอสมควรนะคะมีการประชุมวันนี้ส่วนเรื่องท่องเที่ยวอย่างที่บอกสงกรานต์ดันเที่ยวบินทะลุหนึ่ง หมื่นสามพัน เที่ยวบินเลยก็ส่งสัญญาณท่องเที่ยวฟื้นตัว ส่วนฝั่งลบดาวโจนส์ปิดลง ยุโรปก็ลบนะคะ สแตนดาร์ดชาร์เตอร์ หั่น GDP ไทยลง อันนี้ดอกจันไว้เลยเดี๋ยวเราคุยกันต่อกับนักวิเคราะห์ค่ะ คือปัญหาหุ้น STARK ที่ไม่ส่งงบเนี่ยจะกดดันหุ้นกลุ่มแบงก์มากน้อยแค่ไหนค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพูดคุยกับนักวิเคราะห์แต่ก่อนอื่นนะคะ ดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้ในฝั่งของหุ้นไทยเนี่ยนะคะ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่ง จุดด้วยกันลดลงไปเนี่ยนะคะ กว่า สิบห้า จุด มูลค่าของการซื้อขายอยู่ที่กว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงมากกว่าตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชีย เพราะว่ามีแรงเทขายหุ้นขนาดใหญ่ออกมากดดันด้วยนะคะส่วนปริมาณการซื้อขายรายกลุ่มค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้เนี่ยนะคะว่าในฝั่งของต่างชาติก็ยังคงขายสุทธิอยู่ ส่วนหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ห้า อันดับหลักทรัพย์นะคะ ก็จะเป็น เค-Bank เค ที บี เอส ซี บี บี ดี เอ็ม เอส พี ที ที อี พี มีทั้งเพิ่มขึ้นลดลงและก็ไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในวันนี้ทิศทางจะเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับคุณณัฐพลคำถาเครือนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบล.หยวนต้าประเทศไทยอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณณัฐพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามหุ้นร้อนๆก่อนเลยนะคะ เมื่อวาน เค-Bank ลงไปตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปเหตุการณ์นี้ให้ฟังสั้นๆได้ไหมคะ ระหว่าง STARK กับหุ้นกลุ่มแบงค์ทั้งหลายวันนี้จะกระทบต่อยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นความกังวลนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดนะครับหลังจากที่มีสื่อบางรายนะครับก็รายงานเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวยอดเงินกู้ยืมของ STARK นะครับซึ่ง STARK เนี่ยมียอดเงินกู้ยืมในช่วงงบไตรมาสสามนะครับเพราะว่างบไตรมาสสี่เขายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของการเคลียร์งบใหม่อยู่นะครับไตรมาสสามเนี่ยเขามียอดเงินกู้ยืมอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าล้านนะครับก็บอกว่าเป็นส่วนของ เค-Bank แล้วก็ เอส ซี บี ด้วยนะครับซึ่งก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนะครับสะท้อนเรื่องของปัจจัยลบตรงนี้ไปนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยในส่วนของ เค-Bank ต้องบอกว่ารายงานผลประกอบการออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ในตัวของ เอ็ม ดี แอนด์ เอ เนี่ยนะครับก็คือการสรุปเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาจากฝั่งของฝ่ายบริหารเนี่ยก็ให้ความเห็นกับประเด็นนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคง ไม่ได้พูดถึง STARK ชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ให้ความเห็นว่ากรณีที่มีลูกหนี้ รายใหญ่รายหนึ่งที่มีความอ่อนไหวเนี่ยทาง เค-Bank เองก็ได้มีการตั้งสำรองไว้บางส่วนแล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่ทราบว่ายอดของการปล่อยกู้ที่แท้จริงเป็นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าการตั้งสำรองไว้บางส่วนเนี่ยผมเชื่อว่าทำให้ตลาดเบาใจได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะแม้จะตั้งสำรองไปแล้วเนี่ยผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของ เค-Bank ดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนั่นหมายความว่าการตั้งสำรองเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำในช่วงไตรมาสสี่
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยทำให้ความกังวลตรงนี้ดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายลงไปการตั้งสำรองถ้าเกิดว่าจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นักวิเคราะห์เรามองว่าน่าจะอยู่ในระดับที่จำกัดแล้วนะครับก็เลยคิดว่าหุ้น เค-Bank ที่ลงเมื่อวานเนี่ยนะครับอาจจะลงด้วยความกังวลที่เยอะเกินไปนะครับแล้วก็พอมีความชัดเจนเกิดขึ้นในตัวของ message จากทาง KBank แล้วก็เดี๋ยวช่วงประมาณสายๆเนี่ยจะมีประชุมนักวิเคราะห์ผมคิดว่าประเด็นนี้เขาคงสร้างความชัดเจนให้กับตลาดมากขึ้นเนี่ยราคาหุ้นน่าจะค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับแล้วเราก็มองว่าความเสี่ยงตรงนี้ไม่ใช่เป็นความเสี่ยงเชิงระบบนะครับเป็นความเสี่ยงเฉพาะตัวที่เกิดกับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้น STARK แล้วก็เชื่อมโยงมาซึ่ง ดูแล้วเนี่ยระดับความเสี่ยงค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ
อืมโอเค
ครับผม
อืม คราวนี้ใช่ค่ะ
panic กันเฉยๆ
panic เฉยๆเนี่ยนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ
อืม
ภาพรวมของตลาดหุ้นในวันนี้มันจะเป็นยังไงคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ และนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะ สแตนดาร์ดชาร์เตอร์ ก็มีการหั่น GDP ของปีนี้เหลือ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วตลาดบ้านเราก็ยังคงขาดปัจจัยใหม่ๆด้วยอะค่ะ
ครับก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง earning season นะครับผมคิดว่า ในแง่ของภาพรวมตลาดเนี่ยคงไม่ได้ไปไหนมากนะครับบรรยากาศการลงทุนในตลาดเอเชียเช้าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นลบด้วยนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยประกาศซ้อมรบอีกแล้วนะครับในช่วงสามวันก็คือวันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับด้วยความที่มีเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศรออยู่เนี่ยมันทำให้อัพไซด์ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงก็ถ่วงหุ้นกลุ่มพลังงานแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือกลุ่มแบงค์เนี่ยถ้าไม่มีประเด็นเรื่องของ STARK นะครับเราพบว่าการรายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ยก็มีแค่ทิสโก้ตัวเดียวที่ต่ำกว่าคาดนอกนั้นคือดีกว่าคาดทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะทำให้วันนี้กลุ่มแบงก์ผมคิดว่าจะเป็นตัวช่วยจำกัด downside ให้กับตลาดได้นะครับแล้วก็จะทำให้ความคาดหวังใน earning season สำหรับกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็คนคงกล้ากลับเข้ามาเก็งกำไรมากขึ้นนะครับเพราะว่างบกลุ่มแบงก์จริงๆก็
ค่ะ
อืม ค่ะ คุณณัฐพลคะ
ค่ะ อ่ะ สัญญาณขาด
ออกด้านข้างนะครับในกรอบแคบนะครับแนวรับหนึ่งห้าหกศูนย์แนวต้านก็หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ครับผม
อืม
ค่ะ ค่ะ งั้นสำหรับวันศุกร์แบบนี้ขอหุ้นแนะนำนะคะ ที่พอช้อนซื้อได้ช่วงตลาดลงหนักเมื่อวาน แล้วก็ถือยาวไปได้ถึงสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับวันนี้เราแนะนำในตัวของ บี แอล เอ นะครับ บี แอล เอก็คือกรุงเทพประกันชีวิตนะครับเรามองว่าหนึ่งเลยก็คือผลประกอบการเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับแล้วก็ทั้งปีเนี่ยตลาดคาดโตถึงประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ก็เทรดอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด เท่านะครับ Price per book คือ หนึ่ง เท่าแค่นั้นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับกรมธรรม์ที่เขามีอยู่ ทั้งหมดเนี่ยนะครับคิดเป็นมูลค่าตรงนั้นเนี่ยกลับมาเป็นมูลค่าของกิจการเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบ บาทแต่ตอนนี้ราคาหุ้นเทรดอยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปด บาทกว่าๆเท่านั้นเองก็ถือว่า discount สินทรัพย์ที่เขาถืออยู่เนี่ยพอสมควรนะครับแล้วถ้าเกิดเรามองในแง่ของ หุ้น defensive นะครับหุ้นที่มีความผันผวนต่ำ beta น้อยๆนะครับการจะถือข้ามไปสัปดาห์หน้าเนี่ย ท่ามกลางความเสี่ยงในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยผมคิดว่ากรุงเทพประกันชีวิตก็เป็นคำตอบนะครับแนวต้าน
ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ถึง สามสิบ บาทนะครับแนวรับก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปด บาทครับ
อืม วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาชวนคุณผู้ชมนะคะเติมเต็มความรู้กับการชวนฟังมารวยบุ๊กทอล์คค่ะหนังสือยอดคนเงินเหลือ Check Your Balance เงินกับความสุขอาจไม่ใช่สิ่งเดียวกันแต่มนุษย์ต้องการมันทั้งคู่เลยนะคะเราจึงควรต้องวางแผนจัดการแล้วก็คอยตรวจสอบว่าสองสิ่งนี้อยู่ในชีวิตอย่างสมดุลแล้วหรือยังพบกับคุณกิติศักดิ์คงคาค่ะซึ่งก็เป็นเจ้าของเพจลงทุนศาสตร์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบนาฬิการับชมได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ที่ Set Thailand โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
แล้วนอกจากลงทุนให้มีความสุขแล้วนะคะ ก็ต้องลงทุนให้ไม่ทุกข์ด้วยการจัดการอารมณ์ของตนเองก็คือการเรียนรู้ศาสตร์จิตวิทยาการลงทุนค่ะ
ค่ะ
ทางตลาดหลักทรัพย์ก็เตรียมพร้อมเรื่องนี้ให้กับนักลงทุนทุกท่าน ในห้องเรียนนักลงทุนไลฟ์ในหัวข้อจิตวิทยาการลงทุน รับมือเศรษฐกิจผันผวน เรียนรู้ผ่านกรณีศึกษาจากนักลงทุนมืออาชีพ เพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสไตล์การลงทุนของตนเองค่ะ จะได้ตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้นในระยะยาว วิทยากรท่านนี้ค่ะ รู้จักกันดีคุณสรุติโชติเสรีวิทย์เจ้าของเพจ Stock Vitamin ค่ะ พบกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ สิบโมงเช้าถึงเที่ยง รับชมได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ของ Set Thailand ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้ากันก่อนค่ะ เช็คอินในงานร้อยคนแรกจะได้รับฟรีชุดสื่อความรู้ออนไลน์ด้วยนะคะ ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ตอินเวสท์นาว ดอท คอม ค่ะ
ค่ะเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะคะต้องใช้ช่องทางทั้งเรื่องของความรู้แต่การลงทุนบางท่านบางคนบอกว่าต้องใช้สายมูเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงหน้านะคะคนที่สายมูเนี่ยห้ามพลาดเลยเด็ดขาดจะพาไปเที่ยวที่ถ้ำนาคาถ้ำนาคีจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
การใช้ดุลพินิจในการแบบฟังรับฟังอัปเดตข่าวสารของปัจจุบันนะคะบางแรบางเรื่องแบบตอนมันออกมาใหม่ๆสื่อสารอย่างหนึ่งแต่สืบไปสืบมาเอาข้อเท็จจริงมันพลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งก่อนที่เราจะทำอะไรก่อนจะแสดงความเห็นอะไรเงี้ยต้องคิดแล้วรอตรวจสอบข้อมูลก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรารู้มันเป็นเรื่องจริงอะค่ะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะค่ะชั่งน้ำหนักความคิดให้ดีๆก่อนหรือว่าศึกษาค้นคว้าหรือลอง research ดูก่อนบางเรื่องแบบเคยเจอบางข่าวภาษาไทยเขียนอย่างนึงพอไปลองแบบหาไปเรื่อยๆลองดูข่าวภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันไม่ใช่แบบนี้อะไรเงี้ย
บริษัทหลักทรัพย์ เจ พี มอร์แกน ผู้ออก ดี ดับเบิลยู เบอร์ สี่หนึ่ง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะสำหรับสายมูเตลูเขาจะรู้เลยเนี่ยนะคะว่าเวลาที่เขาไปมูเนี่ยจะมีสถานที่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นที่ได้รับความนิยมคือถ้ำนาคาถ้ำนาคี
อืม อาเคยได้ยิน
ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเคยได้ยินและเคยไปยังคะ
ยังไม่เคยค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะยังไม่เคยไปเลยเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยนะคะและที่สำคัญบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมากพอนักท่องเที่ยวมีกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะแน่นอนว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนแต่บรรยากาศนั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้นะคะติดตามจากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลกันค่ะ
ค่ะ
แม้เส้นทางพิชิตถ้ำนาคาอำเภอบึงโขงหลงจะไม่ได้ราบรื่น ต้องเดินเท้าขึ้นเขา ปีนโขดหิน ไต่บันได จุดนี้เชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกขาสั่น เพราะเป็นหน้าผาสูงชัน แต่หากเงยหน้าขึ้นอีกนิด ก็จะเห็นทิวทัศน์ป่าเขาที่งดงามค่ะ ถึงต้องเดินไม่น้อยกว่า ห้า ชั่วโมง แต่นักท่องเที่ยวสายมูเตลู ก็ยังมุ่งมาไม่ขาดสายนะคะ ภายในถ้ำนาคานอกจากไหว้พระขอพร ขอโชคลาภ ขอความสำเร็จตามความเชื่อแล้ว ก็ยังได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ โดยเฉพาะหินที่มีรูปร่างคล้ายงูยักษ์ หรือลำตัวของพญานาค ที่มีเกล็ดขนาดใหญ่ ซึ่งในทางธรณีวิทยาระบุเกิดจากหินบนพื้นผิวโลก ผ่านการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิร้อนสลับเย็น จนเกิดการปริแตก ที่เรียกว่าสันแคลก นักท่องเที่ยวหลายคนบอกนะคะว่า คุ้มค่ากับการเดิน เช่นคุณยายชาวเชียงใหม่วัย แปดสิบแปด ปีคนนี้บอกว่า อยากมาเห็นด้วยตาของตนเอง เดินเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวจากภูเก็ตกลุ่มนี้ค่ะ
คุณจะเห็นความมหัศจรรย์นะคะ ความงามของธรรมชาตินะคะ ที่ธรรมชาติสร้างเองโดยที่ ไม่ต้องใช้ คนสร้างนะคะนะคะ อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวนะคะ และจะรู้สึกว่าพอเรามาถึงแล้วเราจะรู้สึกว่าเราปลื้มใจนะคะ เรามา มาถึง จุดที่เราตั้งใจนะคะ ถ้าคนที่ คิดว่ามาไม่ได้ ถ้าคุณมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นว่าถึงคุณจะถึงค่ะ
เมื่อถ้ำนาคาบูมต่อเนื่อง ก็เกิดการสร้างงานสร้างรายได้แก่คนในพื้นที่ เป็นทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริม เช่นอาสานำเที่ยวถ้ำนาคา ที่ตอนนี้มีไม่น้อยกว่า แปดร้อย คนค่ะ
ใช่ไหมคะคนที่เขาทำการเกษตร คนที่กรีดยางเขาก็จะมีเวลามาลงชื่อมาทำงานได้ คือเขาจะกรีดยางตอนช่วงตีหนึ่งตีสองแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมารอคิว standby ตรงหน้างาน เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว คือรอรับนักท่องเที่ยวคอยดูแลนักท่องเที่ยวขึ้นไปข้างบน เสร็จแล้วใครที่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาไม่มีงานประจำเขาก็จะมาลงชื่อตอนเช้าตรงนี้นะคะ มาลงชื่อเพื่อรอรับนักท่องเที่ยว พานักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวชมข้างบน
ที่อำเภอบึงโขงหลงยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งที่สายมูเตลูนิยมไปไหว้ขอพรค่ะ เช่นศาลพ่อปู่อือลือนาคราชที่เกาะดอนโพ ซึ่งต้องนั่งเรือเข้าไป ส่วนนี้คือตำหนักองค์เจ้าปู่อือลือนาคราช นอกจากการนำขันหมากเบงไปไหว้ขอพรแล้ว ยังมีเครื่องรางของขลังให้เช่าบูชาตามความเชื่อด้วย โดยเฉลี่ยขณะนี้มีนักท่องเที่ยวไปเยือนอำเภอบึงโขงหลง ราว หนึ่งพัน คนต่อวันนะคะ คนในพื้นที่หลายคนก็ผันตัวทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว เพื่อรองรับผู้มาเยือน
ในเรื่องของการหนึ่ง การค้าขายขายอาหารร้านค้าร้านอาหารอาหารเช้านะครับแล้วก็กิจกรรมเอ่อกิจการร้านอาหารเนี่ย ก็ผุดขึ้นเยอะนะครับก็ก็ถือว่า รองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ ประชาชนทั่วไปได้ก็คือหนึ่งการเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจเรือนำเที่ยว ที่ที่ที่บึงโขงหลงนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ กลุ่มขันหมากเบงอ่ะที่เขาทำชุดไหว้ให้กับกับทางปู่นะครับทุกกลุ่มนี้ก็สร้างอาชีพสร้างรายได้พอสมควร
และสำหรับผู้ที่อยากตามรอยพญานาคแต่สภาพร่างกายไม่พร้อมไม่ต้องการเดินเยอะ ถ้ำนาคีที่ตั้งอยู่อีกฝั่งของอุทยานแห่งชาติภูลังกา ในเขตอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ เพราะเดินสบายกว่าใช้เวลาไปกลับเพียง สองถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ด้วยแรงแห่งศรัทธาเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคแต่หลายคนเขาบอกว่าขึ้นไปอ่ะมันจะเย็นนะ
ค่ะ
เพราะว่าต้นไม้ที่ขึ้นปกคลุมเยอะด้วยอุดมสมบูรณ์
อืม ค่ะ ยังมีวันหยุดอีกหลายวันลองไปเที่ยวกันดูนะคะ วันศุกร์แบบนี้ตลาดหุ้นจะเป็นสีอะไร หลังจากดาวโจนส์ลงไปร้อยจุดก็ไม่เหลือนะคะ
ค่ะ
เอเชียแดงกันทั่วหน้าเลย นิเคอิลงไปเกือบ ยี่สิบ จุดค่ะ ที่สิงคโปร์ ที่เกาหลีใต้ตลาดใหญ่ๆนะคะ ลงเหมือนกันเลยนี่ฮังเซ็งฮ่องกงก็ปิดลบ ลุ้นหุ้นไทยกัน น่าจะ rebound นะ ฟังจากคุณ
ค่ะ
ณัฐพลจากหยวนต้าเมื่อสักครู่นี้ หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่นาทีลงทุนสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ